กราบขอบคุณท่านผอ.โรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกๆท่าน สวัสดีครับผมวิชิตครับ เคยเป็นโควิดมาก่อนครับ เดี๋ยวนี้ร่างกายแข็งแรงแล้วครับ สุขภาพดีครับ ไม่อยากเป็นแล้วครับกลัว ก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าคนขับรถนี่ก็ต้องสวมหน้ากากก็ทำความสะอาดรถที่จับแล้วก็ที่นั่งแล้วก็เช็ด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  ผู้โดยสารขึ้นมาผมก็จะมองมีที่ปิดไหมครับบางท่านก็บอกโอ้ลืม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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หยิบมาใส่ ขับไปได้นิดหน่อยแล้วก็เปิดหน้าต่างให้ระบายอากาศกาแฟเย็นเข้มข้น1แก้วครับก็ดีใจครับที่เพื่อนเจอกันทุกวันนี้ไม่มีใครที่จะรับผมไม่ได้ปกติครับ ชนะมันให้ได้ทุกคนต้องช่วยกันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองใส่หน้ากากล้างมืออย่าไปในที่คนเยอะๆที่เรียกว่า New Normal